วันนี้ได้กล้วยมาค่ะ กล้วยยังไม่แก่จัดเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะทดลองทำการทอด โดยใช้วิธีการขูดให้เป็นเส้นค่ะ อุปกรณ์ที่เตรียมนะคะ ก็จะเป็นที่ขูดมะละกอนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ ขูดดูแล้วนะคะ เส้นก็ใช้ได้เลยนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่าตัวที่ขูดเนี่ยคมมากๆ ก็เลยต้องใช้ถุงมือในการขูดค่ะ ขูดง่ายแล้วก็คมแล้วก็ได้ปริมาณเยอะด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลองทอดดูแล้วนะคะ วิธีการทอดเนี่ยเหมือนกับการทอดกล้วยทั่วไปเลย อันนี้คือไม่ได้ปรุงนะคะ เป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ เริ่มมีความกรอบแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเตาใช้เตาถ่านนะคะในการทอด นี่ให้ดูนะคะ ดูแล้วเริ่มกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนค่ะ กรอบใช้ได้เลยนะคะ คล้ายๆกับเราทอดเผือกเลยนะคะ เสียดายเส้นเขาจะเล็กหน่อยนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยอยู่นะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนแนวการทอดกล้วยนะคะ ทอดแบบเป็นเส้นๆนะคะ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ เป็นอาหารทานเล่นได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหาที่ขูดมะละกอ ปอกสับ ฝาน จิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ จะส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ